สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง ช่อง Srrha มาพบกับคุณผู้ฟังอีกแล้วนะคะ วันนี้เอาเรื่องของความเชื่อเกี่ยวกับเทวดาประจำตัวมาฝากกันค่ะ คุณผู้ฟังคงเคยได้ยินคำนี้นะคะ คนทุกคนเกิดมามีกรรมเป็นของของตน กรรมเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ต้องพบต้องเจอ ตามกรรมตามวาระของคนคนนั้น ใครมีเคราะห์มีกรรมก็มักจะเจอเรื่องเลวร้ายหรือแย่ บางอย่างไม่มีที่มาที่ไป หรือเรียกง่ายๆว่าซวยโดยไม่รู้ตัว มีความเชื่อมาแต่โบราณว่าการบูชาเทวดานพเคราะห์ผู้เป็นเจ้าเรือนชะตา และการบูชาเทวดาประจำตัว หรือเทวดาประจำวันเกิด เป็นการช่วยเราให้ผ่อนหนักเป็นเบาได้ หรือผ่อนจากร้ายกลายเป็นดีได้ หรือบางครั้งบางทีจากที่มีเรื่องต้องเกิดอาจจะไม่เกิดเรื่องขึ้นมาเลยก็ได้ ว่าง่ายๆอาจจะไม่ได้หลีกเลี่ยงได้ทั้งหมด แต่อาจจะไม่หนักหนาเท่าที่ควรจะเป็น ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของคุณผู้ฟังเองนะคะ เรามาทำความรู้จักเทวดานพเคราะห์กันก่อนค่ะคุณผู้ฟัง เทวดานพเคราะห์หรือเทวดาผู้เป็นเจ้าเรือนชะตามนุษย์นะคะ ในตำราโบราณว่าไว้ว่า ความเชื่อนี้มีต้นกำเนิดมาจากโหราศาสตร์อินดูที่นับถือพระอาทิตย์ ซึ่งมีบริวารอีกแปดองค์ ที่สามารถให้โทษหรือสร้างอุปสรรคให้กับมนุษย์มากกว่าจะให้คุณ ดังนั้นความเชื่อจึงต้องมีผู้ควบคุมอีกชั้นหนึ่งก็คือพระคเนศ เทพผู้เป็นใหญ่เหนืออุปสรรคทั้งปวงค่ะ เมื่อความเชื่อเรื่องเทวดานพเคราะห์เดินทางมาถึงประเทศไทยนะคะ ก็มีการปรับเปลี่ยนไปตามบริบท และมีความเชื่อใหม่ที่ต่างออกมาว่า เทวดานพเคราะห์นั้นกำเนิดมาจากพระอิศวร ลักษณะเทวดานพเคราะห์ของไทยจึงแตกต่างจากคติความเชื่ออินดูต้นตำรับ อีกทั้งยังมีความเชื่อเรื่องเทวดานพเคราะห์มาเชื่อมโยงกับคติความเชื่อทางพุทธศาสนา มากกว่าอิงไปตามหลักของศาสนาอินดูนะคะ ซึ่งเทพนพเคราะห์ทั้งเก้าองค์ประกอบด้วย องค์แรกคือพระอาทิตย์ค่ะ พระอาทิตย์เป็นเทวดานพเคราะห์ที่มีอำนาจเหนือกว่าเทวดานพเคราะห์ทั้งปวง เพราะกำเนิดจากการที่พระอิศวรทรงใช้ราชสีห์หกตัว ป่นเป็นผง ห่อด้วยผ้าสีแดง พรมด้วยน้ำอมฤต มีลักษณะเป็นบุรุษมีผิวกายสีแดง ทรงราชสีห์เป็นพาหนะ ประจำอยู่ที่ตะวันออกเฉียงเหนือ เป็นเทพนพเคราะห์ประเภทบาปเคราะห์ค่ะ มักมีอารมณ์รุนแรง ตัดสินใจไว เฉียบขาด รักอิสระ แต่ซื่อสัตย์ค่ะ เป็นมิตรกับพระพฤหัสบดี และเป็นศัตรูกับพระอังคาร สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ลักษณะได้ทำนายว่าเป็นผู้ที่รักเกียรติ รักศักดิ์ศรี รักอิสระ เชื่อมั่นในตัวเองสูง ใฝ่หาความรู้ และมีความเป็นผู้นำที่ดี องค์ต่อมาคือพระจันทร์ค่ะ พระจันทร์เป็นเทวดานพเคราะห์ที่พระอิศวรทรงสร้างจากเทพธิดาสิบห้านางนะคะ บดป่นเป็นผง ห่อผ้าสีขาวนวล พรมด้วยน้ำอมฤตจนได้เป็นบุรุษรูปงาม มีสีผิวกายขาวนวล ทรงม้าเป็นพาหนะ ประจำอยู่ทิศตะวันออก เป็นเทพนพเคราะห์ประเภทสุภเคราะห์ค่ะ มีอารมณ์อ่อนโยน เพ้อฝัน รวนเร และอาจมีเล่ห์เหลี่ยมมาก พระจันทร์เป็นมิตรกับพระพุธ และเป็นศัตรูกับพระฤหัสบดีค่ะคุณผู้ฟัง สำหรับลักษณะของคนที่เกิดวันจันทร์นะคะ คือเป็นคนที่มีความเรียบร้อย มีลักษณะเป็นคนที่รักสวยรักงาม เป็นผู้ที่มีความสุภาพ นุ่มนวล อ่อนหวาน มีความอ่อนโยน ช่างประดิษฐ์ มีเล่ห์เหลี่ยมด้วยค่ะ แต่เป็นคนเจ้าระเบียบนะคะ องค์ต่อมาคือพระอังคาร พระอังคารเป็นเทวดานพเคราะห์ที่พระอิศวรทรงสร้างจากกระบือแปดตัวค่ะ บดป่นเป็นผง ห่อด้วยผ้าสีชมพูมน พรมด้วยน้ำอมฤต มีลักษณะของบุรุษผิวสีทองแดง ทรงกระบือเป็นพาหนะ ประจำอยู่ทิศตะวันออกเฉียงใต้ เป็นเทพนพเคราะห์ประเภทบาปเคราะห์ค่ะคุณผู้ฟัง มีอารมณ์มุทะลุ ตึงตัง ชอบใช้กำลัง ใจร้อน เป็นมิตรกับพระศุกร์ และเป็นศัตรูกับพระอาทิตย์ ลักษณะของคนที่เกิดวันอังคารนะคะ เป็นคนที่จะมักมีอารมณ์ทะลุมุทะลุ ขึงขัง เอาจริงเอาจัง มีความคึกคักกระจับกระเฉง กล้าคิด กล้าตัดสินใจเด็ดขาดต่อสิ่งที่จะทำ กล้าที่จะทำสิ่งใหม่ มีความสามารถสูงและเรียนรู้ไวค่ะ เป็นคนที่มั่นใจในตัวเองและก็รักอิสระนะคะ ต่อมาคือพระพุธ พระพุธเป็นเทวดานพเคราะห์ที่พระอิศวรทรงใช้ช้างสิบเจ็ดเชือก บดป่นเป็นผง ห่อผ้าสีเขียวใบไม้ พรมด้วยน้ำอมฤตจนได้เป็นบุรุษผิวกายสีเขียว ทรงช้างเป็นพาหนะประจำอยู่ทางทิศใต้ค่ะ เป็นเทพนพเคราะห์ประเภทสุภเคราะห์ ชอบพูด ชอบเจรจา สุขุม รอบคอบ แต่ตื่นกลัวง่าย เป็นมิตรกับพระจันทร์ เป็นศัตรูกับพระราหูนะคะ ลักษณะของคนที่เกิดวันพุธเนี่ย มักเป็นคนชอบพูด ช่างเจรจา สุขุมรอบคอบ แต่ตื่นกลัวง่าย ชอบการติดต่อสื่อสาร เป็นนักความคิด นักวางแผน มีไหวพริบปฏิภาณ เปลี่ยนใจง่ายค่ะ ปรับตัวเข้ากับคนอื่นก็ง่าย แล้วก็ปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมต่างๆได้ดีค่ะ ต่อมาคือพระเสาร์ พระเสาร์เป็นเทวดานพเคราะห์ที่พระอิศวรทรงสร้างจากเสือสิบตัว บดป่นเป็นผง ห่อผ้าสีดำ พรมด้วยน้ำอมฤต พระเสาร์มีสีกายดำคล้ำ ทรงเสือเป็นพาหนะ ประจำอยู่ทิศตะวันตกเฉียงใต้ เป็นเทพนพเคราะห์ประเภทบาปเคราะห์ค่ะคุณผู้ฟัง พระเสาร์มีกิริยาดุดัน แข็งแรง กล้าได้กล้าเสีย บุคลิกเคร่งขรึม เป็นมิตรกับพระราหู เป็นศัตรูกับพระศุกร์ค่ะ ลักษณะของคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ มีนิสัยดุดัน แข็งแรง กล้าได้กล้าเสีย บุคลิกเคร่งขรึม มีความเที่ยงธรรม มีสติสามารถทำอย่างหนึ่งอย่างใดได้อย่างนานๆเลยค่ะ มีความรับผิดชอบ มีนิสัยค่อนข้างจะเข้มงวดและก็ไม่เหลวไหลนะคะ ต่อมาคือพระพฤหัสบดีค่ะ พระพฤหัสบดีเนี่ยพระอิศวรสร้างจากฤาษีสิบเก้าตนนะคะ บดป่นเป็นผงห่อผ้าสีส้มแดง พรมน้ำอมฤตได้เป็นพระพฤหัสบดี มีผิวกายสีส้มแดง ทรงกวางเป็นพาหนะ ประจำอยู่ทางทิศตะวันตก เป็นเทพนพเคราะห์ประเภทสุภเคราะห์ มักทำอะไรด้วยความระมัดระวัง สุขุม รอบคอบ เมตตาปราณีต่อผู้อื่น เป็นมิตรกับพระอาทิตย์ และเป็นศัตรูกับพระจันทร์ พระพฤหัสบดีถือเป็นครูของเทพทั้งหลายนะคะ ประเพณีไทยจึงนิยมทำพิธีไหว้ครูในวันพฤหัสบดีค่ะ ลักษณะของคนที่เกิดวันพฤหัสบดีนะคะ เป็นผู้ที่มักทำอะไรด้วยความระมัดระวัง ลักษณะที่ชอบอยู่ตามลำพัง เป็นคนช่างคิด สนใจหาความรู้อยู่ตลอดเวลา สุขุม รอบคอบ เมตตาปราณีต่อผู้อื่น อดทน อดกลั้น และก็มีความยับยั้งชั่งใจได้ดีค่ะ ต่อมาคือพระราหู พระราหูเป็นเทวดานพเคราะห์ที่พระอิศวรทรงสร้างจากหัวกะโหลกสิบสองหัว หรือในบางตำราว่าสร้างจากผีขโมดสิบสองตัวนะคะ บดป่นเป็นผงห่อผ้าสีทอง พรมน้ำอมฤตได้เป็นพระราหูที่มีกายสีนิลออกไปทางทองแดงนะคะ ทรงครุฑเป็นพาหนะ มีวิมานสีนิลอยู่ในอากาศ ประจำอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ เป็นเทพนพเคราะห์ประเภทบาปเคราะห์ค่ะคุณผู้ฟัง ให้ผลในทางลุ่มหลงมัวเมา เป็นมิตรกับพระเสาร์และเป็นศัตรูกับพระพุธนะคะ สำหรับคนที่เกิดวันพุธกลางคืน เป็นคนที่มีเสน่ห์สำหรับคนทุกชั้นทุกวัยทุกระดับเลยอะค่ะ เข้ากับคนได้ง่าย ปรับตัวได้ดี เป็นคนช่างสังเกต จับผิดเก่งค่ะ กล้าได้กล้าเสีย จริงจัง ใจร้อน ชอบความรวดเร็วนะคะ ต่อมาคือพระศุกร์ พระศุกร์พระอิศวรทรงสร้างจากโค ยี่สิบเอ็ด ตัวค่ะ บดป่นเป็นผง ห่อด้วยผ้าสีฟ้าอ่อน พรมด้วยน้ำอมฤตจนเป็นพระศุกร์มีผิวกายสีฟ้า ทรงโคเป็นพาหนะ ประจำอยู่ทิศเหนือ เป็นเทพนพเคราะห์ประเภทสุภเคราะห์ค่ะคุณผู้ฟัง กริยาน่ารักอ่อนหวาน ชอบงานศิลปะทุกประเภท เป็นมิตรกับพระอังคาร และเป็นศัตรูกับพระเสาร์ อีกทั้งพระศุกร์ยังเป็นครูของเหล่ายักษ์ด้วยค่ะ ลักษณะของคนเกิดวันศุกร์นะคะ คุณผู้ฟังเป็นผู้ที่มีศาสตร์และศิลป์ในการบริหารชีวิตค่ะ ชอบงานศิลปะทุกประเภท อารมณ์สุนทรี มีไมตรี มีน้ำใจให้กับทุกคน มีความสามารถชีวิตปรารถนาความสุข ขี้สงสารใจอ่อน นอบน้อมอ่อนโยนต่อผู้อื่นค่ะ สุดท้ายคือพระเกศค่ะคุณผู้ฟัง พระเกศเนี่ยพระอิศวรทรงสร้างจากพญานาคเก้าตัว กายสีทองคำ ทรงนาคเป็นพาหนะ มีวิมานสีดอกบุษบา หรือก็คือสีเปลวไฟค่ะคุณผู้ฟัง ประจำอยู่ในทิศท่ามกลาง บางตำรากล่าวว่าพระเกศเกิดจากหางของพระราหู ซึ่งขโมยดื่มน้ำอมฤต พระอินทร์โกรธจึงขว้างจักรตัดเอาเอวขาด แต่ด้วยอำนาจแห่งน้ำอมฤตที่ขโมยดื่มไปทำให้พระราหูไม่ตาย หางที่ขาดนั้นกลายเป็นพระเกศ ซึ่งจะไม่เสวยอายุโดยตรงนะคะ แต่จะเข้าแทรกเพื่อบรรเทาเรื่องร้ายและส่งเสริมในเรื่องดีค่ะ พระเกศก็คือเป็นตัวช่วยนะคะ การที่เราจะบูชาเทวดาเสวยอายุหรือเทพนพเคราะห์องค์ใดก็ให้นับอายุเต็มเป็นตัวตั้งนะคะคุณผู้ฟัง เริ่มต้นนับกำลังของเทพนพเคราะห์ประจำวันเกิดเวียนขวาไปตามผังทักษานะคะ ซึ่งแต่ละองค์จะเสวยอายุตามกำลังแห่งตนยกเว้นพระเกศนะคะจะพระเกศเนี่ยจะไม่เข้าเสวยอายุแต่จะเข้าแทรกเพื่อบรรเทาเคราะห์กรรมหรือเพิ่มความเจริญรุ่งเรืองนะคะ คนไทยโบราณก็ได้ผนวกความเชื่อจากศาสนาฮินดูเข้ากับพุทธตามที่กล่าวมาแล้วข้างต้นนะคะ โดยให้จัดเครื่องบูชาถวายดังนี้ก็คือให้จัดข้าวปั้นจำนวนเท่ากับจำนวนพระเคราะห์ใส่กระทงนะคะ พร้อมข้าวตอกดอกไม้ หมากพลู แล้วก็เขียนเลขประจำตัว พระเคราะห์นะคะ ใส่ในบัตรนะคะ ใส่กระทงแล้วก็ไปบูชาพระพุทธรูป จากนั้นก็จุดธูปตามกำลังจำตามจำนวนกำลังพระเคราะห์หรือหรือเราจะหล่อพระพุทธรูปประจำเทพนพเคราะห์ถวายวัดก็ได้นะคะ อันนี้เป็นการ บูชาเทวดาเสวยอายุนะคะ หรือเทพนพเคราะห์ ทีนี้มาดูเทวดาประจำวันเกิดนะคะ ก็ทำนองเดียวกันนะคะ ซึ่งแต่ละคนก็จะมีเทวดาประจำวันของตัวเอง ซึ่งเทวดาประจำวันเกิดนะคะ ก็จะมีชื่อดังนี้ค่ะ เทวดาประจำวันเกิดสำหรับคนเกิดวันอาทิตย์ มีชื่อว่าระวิเทพหรือพระอาทิตย์นะคะ วันจันทร์มีนามว่าจันทเทพหรือพระจันทร์ วันอังคารก็กุมภเทพหรือพระอังคาร วันพุธกลางวันนะคะ วุธเทพหรือพระพุธ วันพุธกลางคืน อสุรินทราหูเทพหรือพระราหูนะคะ วันพฤหัสครุเทพหรือพระพฤหัสหรือพระครุนะคะ สำหรับคนที่เกิดวันศุกร์มีนามว่าศุกเทพหรือพระศุกร์ คนที่เกิดวันเสาร์ นามว่าสุรเทพหรือพระเสาร์ดังที่กล่าวไปแล้วนะคะว่าเทพนพเคราะห์ของแต่ละท่านประจำวันเกิดนะคะก็มีชื่ออย่างที่ได้ เล่าไปนะคะ การที่เราจะทำการสวดบูชาเทวดาก็ถือเป็นการปฏิบัติอย่างหนึ่งเพื่อถวายบูชาบารมีแด่ท่านนะคะและเพื่อเป็นการเสริมสิริมงคลพลังชีวิตให้กับตัวเราเองด้วย นอกจากนี้การสวดมนต์การระลึกถึงบุญคุณแล้วก็ถวายบุญต่อเทวดาประจำตัวที่จะช่วยเหลือเรายังทำให้ท่านเนี่ยมีกำลังเพิ่มขึ้นนะคะ ซึ่งกำลังที่เราถวายให้ในการที่ทำบุญก็จะช่วยให้ท่านมีกำลังในการที่จะมาช่วยเหลือเราให้ลาภเราค้ำจุนเราให้อยู่รอดปลอดภัยแล้วก็มีความสุขความเจริญในชีวิตนะคะ การบูชาเทวดาก็เหมือนกับการบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์อื่นๆที่เราต้องทำการปฏิบัติบูชาด้วยนะคะด้วยการสร้างคุณงามความดีให้มากๆ ภายหลังจากการทำบุญใดๆก็ตามก็ทำการเชื่อมบุญไปให้ท่านนะคะโดยในขณะที่เรากรวดน้ำอ่ะให้ตั้งจิตอธิษฐานอุทิศบุญให้ท่านด้วยประโยคอุทิศบุญที่ว่า อิทังสัพพะเทวานังโหตุสุกิตาโหนตุสัพเพเทวา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เทวดาทั้งหลายทั้งปวงขอให้เทวดาทั้งหลายทั้งปวงจงมีความสุข เมื่อทำการเชื่อมบุญให้เทวดาได้รับบุญนั้นไปแล้วเทวดาก็จะมีความรู้จัก กับผู้ที่ทำบุญอุทิศไปให้นะคะเวลาที่เราเกิดเรื่องราวเดือดร้อนในทางใดก็ตามท่านก็จะมาช่วยเราได้อันนี้ก็เป็นความเชื่อนะคะ และถ้าอยากจะพิสูจน์ว่าจะพบกับประสบการณ์ของการอวยพรให้คุณของเทวดาเหล่านั้นเราก็ต้องทำเหตุให้ถูกกับผลด้วยนะคะก็คือการที่เราจะต้องพัฒนาจิตใจให้มีคุณธรรมเช่นเรายังคงต้องเป็นคนมีศีลธรรมมีความประพฤติละอายชั่วกลัวบาปหรือมีอิริโอตปะค่ะ มีกายวาจาใจเป็นอุโบสถศีลทุกขณะคือให้มีสติให้รู้ตัวอยู่ตลอดแล้วก็ทำสิ่งดีๆนะคะมีสภาวะของจิตที่ดีใสสะอาด มันก็จะเชื่อมต่อไปถึงเทวดาได้ผู้ที่ได้ประพฤติตนตามที่กล่าวมานะคะก็จะพบเห็นเทวดาประจำตัวหรือเทวดาในที่อื่นซึ่งก็ท่านก็จะอำนวยพรให้ประสบความสุขความสำเร็จแก่เราได้เช่นกันนะคะ ลองดูได้นะคะคุณผู้ฟังไม่เสียหายอะไรวิทยาศาสตร์ก็คือการระมัดระวังไม่ตั้งอยู่ในความประมาทนะคะทางโหราศาสตร์ก็เป็นการสนับสนุนกำลังชีวิตให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปสำหรับท่านที่ต้องการจะสวดบูชาให้เฉพาะเจาะจงกว่านี้ท่านสามารถไปค้นบทสวดบูชาเทวดาในแต่ละวันได้นะคะอาจจะเป็นการค้นใน Google ก็ได้ค่ะมีอยู่ค่ะ Srrha ขอให้คุณผู้ฟังทุกท่านมีความสุขความเจริญร่ำรวยเงินทองร่ำรวยความสุขกันทุกคนนะคะ ฟังแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันให้ด้วยนะคะขอบคุณและก็สวัสดีค่ะ